น้ำมันค่อยๆไหลมาเห็นไหมฮะ แต่ตัวข้างบนน่ะไม่มีน้ำไหลลงมานะแสดงว่าน้ำมันต้องผุดออกมาจากใต้ดินตรงนี้สิ เนาะน่าจะเป็นแบบนั้นนะ เจ็ดโมงเช้านะครับ ผมออกเดินทางจากสวนลุกคชาติบ้านแพะเนี่ย มุ่งหน้าไปอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก ระยะทางจากป้ายเขาบอกเจ็ดสิบเจ็ดนะ เจ็ดสิบเจ็ดนี่ถ้าไม่ได้เนินเยอะแยะอะไร ผมคิดว่าผมก็คงจะถึงราวๆประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสองอ่ะ คือตอนเนี้ยอยากซักผ้าเต็มทีแล้ว เพราะว่า เดี๋ยวนะ ห้องเป็นอะไร ตั้งแต่เดินทางมาสี่วันห้าวันเนี่ย ผ้ามันเปียกมาตลอดเลย นะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าไปถึงนครไทย ก็อยากจะหาร้านซักผ้าที่เป็นร้านซักอบนะ เออมันจะได้หายเหม็น มีโอกาสดีหาที่พักได้ก็จะหาที่พักนอนให้สบายสักคืนหนึ่ง นะครับเพื่อพักผ่อนร่างกาย นะแล้วก็ได้เดินหาซื้ออะไรกินหรือเดินเที่ยวในตลาด นะ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปลุ้นกันนะว่าผมจะถึงกี่โมงแต่ภาวนาให้มันไม่มีเขาไม่มีเนินอะไรเยอะนะ มันจะได้ถึงเร็วหน่อยจะได้มีเวลาพักผ่อนเยอะหน่อย ผมขี่มาระหว่างทางผมเจอ อันนี้ครับ ผมไม่รู้เขาเป็นเรียกอะไร เป็นบ่อน้ำเหรอ แต่น้ำมันก็อยู่ นี่นะเสมอขอบนะ แล้วเขามีกระแป๋งด้วยเอาไว้ตัก ลองเอาไม้ค้ำดูที่ว่ามันลงไปลึกแค่ไหนเนาะ โอเค โอ้แค่นี้เอง มันลึกลงไปแค่สักข้อสองข้อเองนะครับ ไม่รู้ว่าน้ำนะอาจจะมาจาก ป่าจากเขาข้างบน นะซึมผุดขึ้นมา แล้วก็ให้เป็นน้ำใช้ หรือเปล่า นะเพราะเขาเขียนว่าน้ำมีน้อยใช้สอยประหยัดก็แสดงว่า ตรงนี้น่าจะเป็นแหล่งที่เป็นแหล่งน้ำนะ อันนี้คือจุดชมวิว เขาบ่อม้านะครับ เขายังไม่ได้เปิดให้กว้างนะถ้าเปิดให้กว้างน่าจะดีกว่านี้ นี่ถนนที่เราขึ้นมา ขึ้นมานี่แล้วก็มานี่ หลังจากไม่ได้ซักผ้ามาตั้ง สี่ห้า วันผ้าชื้นเหม็นหมดเลย เลยต้องเข้ามาซักที่นี่นะครับตรงนี้น่าจะเป็นที่เดียวของอำเภอชาติการนะ หนึ่งชั่วโมง ที่อยู่ในร้านซักผ้านะครับผมเหลือระยะอีกสามสิบกว่ากิโลจะถึงนครไทย น่าจะใช้เวลาสักประมาณสักสองชั่วโมงอ่ะ ก็น่าจะถึงแล้วอ่ะ สามสิบสี่กิโลเดี๋ยวเราจะไปหาที่พักกันแถวนู้นนะครับ ออกมาหน่อยเดียวฝนก็ตกแล้วครับ ดู เมื่อกี้ตอนซักผ้ามันไม่มีร้านใกล้ๆที่กินข้าวได้ครับ ก็เลย ขี่ออกมาคิดว่าเดี๋ยวจะมากินข้าวข้างหน้าก็ปรากฏว่ามาติดฝนซะก่อนแล้ว ตอนนี้หิวข้าวอยู่ หวังว่าคงจะตกไม่นานนะก็น่าจะหยุด ผมจะได้ไปหาร้านกินข้าวตอนนี้ก็ เกือบเกือบบ่ายโมงแล้วอ่ะ อุ้ย พอฝนหยุดปั๊บ แดดก็ออกเลย โอ้โห ดูแสงดูฟ้าข้างบนดิ ฟ้าเป็นสีฟ้าเลยอ่ะ แต่ถนนน่ะ ยังเปียกอยู่เลย <laughs> ผมติดฝนอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง นะแล้วก็หาร้านกินมาม่าต้มอยู่แถวนี้แหละ ตอนนี้พอหลังจาก ฝนตกผ่านไปแดดเต็มเลยทีนี้ ถนนเส้นนี้มีเขาลูกหนึ่งเขา บ่อม้าหรืออะไรที่ที่ตรงนู้นน่ะนั่นแหละตรงนั้นประมาณสักสองโล ตรงนั้นก็จะเป็นขึ้นขึ้นลงลงและดูแนวโน้ม ข้างหน้าก็จะเป็นขึ้นขึ้นลงลงถึงนครไทยอ่ะ เพราะมันก็ขี่ไม่ยากหรอก แต่ว่าไม่เจอแดดมาหลายวันไงวันนี้เจอแดด ก็ อาจจะต้องโดนแดดเผาซะหน่อย แต่ว่าอีกยี่สิบกว่าโลเองเดี๋ยวก็ถึงแล้วครับ บนท้องฟ้ามีดวงดาว ประเทศลาวมีข้าวเหนียว ในกระทะมีไข่เจียว ใจดวงเดียวมีแต่เธอ โอ้โห งงไปเลยกู ผมป้อม คนกินหมา ผม คนจนก็กินหมาครับ มันเกี่ยวอะไรกันวะ มันก็จะบอกว่าไอ้ป้อมกินหมา ไอ้นี่ก็คือเดี๋ยวกลัวไอ้ป้อมนี่จะเป็นคนเดียว ก็เลยบอกว่ากูก็กินหมาด้วย มันขึ้นไปเขียนได้ไงวะปีนขึ้นไปเหรอ โอ้ ฝั่งนี้ก็มีแต่เป็น <laughs> เป็นอะไรที่หยาบคายแล้ว เหลืออีกสิบโลถึง นครไทย ผมมานอนหลบแดดก่อนเพราะตอนนี้แดดแรงมาก ไปเร็วก็ไม่มีประโยชน์ครับ เดี๋ยวรอให้ เมฆบังดวงอาทิตย์สักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะออกไปขี่ต่อครับ โอ้อันนี้คือน้ำที่ไหลผ่านอำเภอนครไทยนะครับน้ำแดงกัดเลยอ่ะ แสดงว่าฝนตกข้างบนเยอะอยู่ ผมมาถึงอำเภอนครไทยแล้วนะครับ บ่ายสามเกือบครึ่งแล้ว เดี๋ยวไปหาที่พักกัน วันนี้นอนโรงแรมครับ นครไทยเนี่ยเขาบอกว่ามีต้นจำปาขาวอายุเจ็ดร้อยปี เดี๋ยวเรา วนเข้าไปดูน่าจะอยู่ในวัดเนี่ย ฟืบไหนอะ อืมต้นมันใหญ่น่าดูอะ แต่ละช่วงที่เรามาไม่มีดอกนะฮะ เขาต้องค้ำแล้วอ่ะ ใครที่อยากมาดูก็แวะได้นะครับ ตรงวัดกลาง อยู่กลางอำเภอ นครไทยเลยครับ อำเภอนครไทยเนี่ยมันอยู่ห่างจาก ตัวพิษณุโลกร้อยกว่าโลนะ มันเป็นอำเภอชายแดนถัดออกไปข้างหลังผมเนี่ยก็เป็นด่านซ้ายจังหวัดเลยแล้วประมาณสี่สิบกว่าโลซึ่งเราจะต้องเดินทางไปวันพรุ่งนี้ มันก็ไกลนะโหการเดินทางไปตัวเมืองครั้งหนึ่งของ ของคนนครไทยอ่ะก็ไกลอยู่ แล้วก็แน่นอนครับเศรษฐกิจหรือเอ่อการประกอบอาชีพเนี่ยก็จะเป็นพวกเกษตรกรกันเป็นหลักนะครับแถบแถบนี้
หนูงัดไม่ไหวแล้วเนี่ย เข้ามาเข้าหน่อยมาเข้าหน่อย งัดทางงัด งัดงัดไม่ถูกเลย งัดยังงัดไม่ถูก
ผมรอครึ่งชั่วโมงผมจะได้เห็นปลาไหมเนี่ย
แล้วเวลานอนนี่ไปนอน
เต็นท์บ้างครับแล้วก็รีสอร์ทบ้างแล้วแต่วันวันนี้เพียก็นอนรีสอร์ทแถวนี้แหละครับ อ้าวได้ตัวน้อยเอง
แต่น้อยนึง
อ่าผ่าน ที่พี่ที่แกยกยอนะ เขาบอกเมื่อวานได้ปลาเยอะนะวันนี้ไม่ค่อยได้ปลา นั่งดูเขาสักพักหนึ่งก็ไม่ค่อยได้ปลานานๆจะเห็นอะไรแบบนี้ที เพราะว่าทางโซนบ้านผมเนี่ยไอ้เรื่องยกยงยกยออะไรเนี่ยมันไม่มีแล้วอะครับตอนนี้ นี่แหละครับก็เพิ่งจะมาเห็นที่นี่แหละครับ รู้จัก อำเภอนครไทยเนี่ยก็จากการที่เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยเคยขี่ จักรยาน เที่ยวนะครับขึ้นไปนอนที่ นครชุม นะครับโดยขี่มาจากตัว แถวประมาณหนองตมมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ขี่ขึ้นไปนอนนครชุมแล้วก็ขี่กลับ นะครับอันนั้นเป็นวันไนท์ทริป นะครับสวยงามแล้วก็อากาศเย็นทั้งปี นะครับแต่ปีนี้คงไม่ขึ้นไปเพราะว่ามันตัดออกไปหลายสิบโลอยู่ นี่ถนนในอำเภอนี่เป็นอย่างนี้ นี่ผ่านอำเภอนะ ก็ เวลารถใหญ่วิ่งก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ถ้าขี่จักรยานมาเส้นนี้ก็ระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามันมันมันแคบมันแค่รถสวน ผมได้ที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่พักผมเนี่ยอยู่ห่างตลาดประมาณสองโลนะ เพราะว่าในตลาดไม่มีที่พัก ก็เลยต้องออกมานอนนอกเมืองแล้วขี่กลับเข้าไปในเมืองแทนไปดูซิว่ามีอะไรกินสัญญากันก่อนนะครับว่าต้องกินอะไรแปลกๆกินอะไรที่ไม่เคยกินมาก่อนซึ่งมันจะหาได้เปล่าไม่รู้นะ <laughs> ของอาหารเย็นนะครับมันจะอยู่แถวแถว ข้างอำเภอ นครไทยจอดรถแล้วก็เดินมานะครับเดี๋ยวเดินไปดูสักนิดนึงว่า ตลาดเขามีอะไรแปลกๆให้กินไหม น่าจะแค่สองซอยนี่แหละ นั่นคือข้าวนึ่ง
อันเดียวไม่พอนะ
โอ้กินคนเดียวใช่ไหมก่อนครับเดี๋ยววัน
ค่ะ
<laughs> อันแรกหมกเครื่องในไก่
เดียวไหม
เกิดมาไม่เคยกินกับเขา
คือนครไทย
เท่าไหร่นะครับยี่สิบห้าบาท เบอร์เกอร์ยี่สิบห้าบาท ตลาด
ตลาดนัดนครไทย
นัดนครชัยครับ ครับอะไรที่ไม่เคยกินครับ เขาบอกว่าทอดมันเสียบไม้ ยี่สิบบาทไม้ละสิบบาท อ่ะได้บ้าบิ่นกับก้ามปูนามา ยี่สิบบาทเขาบอกว่าขบกินได้เลยต้องลอง
ตัวน้อย
ไปเดี๋ยวเรากลับโรงแรมไปหาที่ กินข้าวห้องแรมเขามีจานมีช้อนให้ยืม นะ โอ้ซื้อมาเยอะเลยอะ ได้อะไรมากินบ้างเดี๋ยวมาดูนะครับ โอ้อันแรกเลย เบอร์เกอร์ แสงอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ ยี่สิบห้าบาทเบอร์เกอร์หมู นี่นะ อืม อันนี้อร่อย มีอะไรบ้างมาดูกัน ข้าวกับไอเนี่ยสี่สิบบาทนะอันนี้คือ คั่วไข่กับหน่อไม้ ลองชิมก่อนนะอืม อันนี้อร่อยนะครับ ต่อไปนี่คือเขาบอกทอดมันเสียบไม้นะแต่จริงๆแล้วอ่ะแถวบ้านผมเรียกแจงรอนมั้งอืม ผมว่าธรรมดานะออกหวาน ต่อไปแหวกให้ดูนะ อันเนี้ยคือหมกเครื่องในไก่ อืม รสชาติเขาออกจืดๆอ่ะไม่เข้มข้นอ่ะสุดท้ายเนี่ย คือก้ามปูเนี่ย เขาบอกให้กัดเลย จริงๆนะเกิดมาไม่เคยกินอันนี้จริงๆ ฟันจะแตกป่ะวะเนี่ย อือหือน้ำกระจาย ก็เหมือนเนื้อปูโดยทั่วไปไม่มีรสชาติอะไร ออกอมหวานนิดหน่อย แต่ว่าเนื้อแน่นกว่า สรุปนะวันนี้ผมให้อันไหน number one นะ นี่ให้หน่อไม้คั่วไข่นี่นะครับกินกับข้าวอร่อยมากอย่างอื่นธรรมดานะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ วันนี้จ่ายไปทั้งหมดเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับที่จ่ายไปเยอะเนี่ยมันจ่ายค่าที่พักนะครับสามร้อยห้าสิบบาทบวกกับค่าซักผ้าอีกประมาณร้อยกว่าบาท นะครับรวมทั้งหมดวันนี้จ่ายไปประมาณเจ็ดร้อยสิบบาทไม่เป็นไรครับเพราะหลายๆวันเนี่ยเราพักสักทีนึงกินอะไรแบบนี้สักทีนึง แล้วเพื่อจะได้สะสมพลังแล้วก็จะได้ขี่วันรุ่งขึ้นได้อย่างดี นะครับโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอกินข้าวต่อนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบายครับ